สวัสดีครับมาพบกับรายการแคปฉัน EP 12 แล้วนะครับผม รายการแคปฉันเป็นรายการที่เอาแคปชั่นทั่วโลกทั่วไทยทั่วทุกอย่างในโซเชียลมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กับฉันนะครับใครชื่นชอบรายการแบบนี้ฝากกดติดตามช่องนี้ฝากกดถูกใจฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องเราใครมีข้อเสนอแนะแนะนำหรือว่าอยากติชมคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับและก็อย่าลืมแท็กคนที่คุณรักใต้คลิปนี้เพื่อให้เขามาดูคอนเทนต์นี้กับพวกคุณได้ทันเวลาครับและแชร์คลิปนี้ออกไปยังช่องแชทที่คุณรักและโซเชียลที่คุณชอบจะเป็นการช่วยสนับสนุนช่องและเป็นการช่วยให้เขามาดูคอนเทนต์พร้อมกับคุณนะครับผมไปครับวันนี้มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆที่น่าสนใจไปดูกันดีกว่าครับไป ครับแคปชั่นแรกนะครับทำไมลอยกระทงต้องลอยกับแฟนลอยกับเพื่อนมันจมเหรอ ลอยกระทงคือเอากระทงไปขอเข้ามากับพระแม่คงคาไม่ได้เอาผัวเอาเมียไปอวด มันจะเป็น กระทงนะไม่ใช่ดัมเบลสัตว์มันช่วยกันยกไหลเวน อุ้ยคิดดังไปหน่อยขออภัย ใครมานั่งคิดดังขนาดนี้เนี่ยไม่เอาสิ อิจฉา อิจฉานะครับไป ผมรักใครอย่าว่าแต่ลูกติดเลยผัวติดผมก็รักครับ แล้วปืนนี่ติดจะรักไหมฮะ ใจเย็น รักเดียวใจเดียว ไม่ได้บอกว่ากำแพงความรักไม่มีอะไรมากั้นนะครับอยากให้เว้นวรรคนิดนึงสำหรับผัวติดก็คือโดนทางบ้านเขากีดกันก็คือทางผัวอะไรอย่างนี้เหรอเอ้ยไม่ได้ดิ บอกกูด้วย ไปครับปี้ I'm late บีบอก I'm cappuccino มันอ่านว่า late ไม่ใช่ลาเต้ฮะ เขียนเหมือนกันแต่อ่านไม่เหมือนกันนะครับ ขำตรงไหนวะบอกกูที คนสวยไม่จำเป็นต้องอาบน้ำ เพิ่มเติมให้อีกคำหนึ่งครับความสกปรกก็ไม่จำเป็นต้องอาบน้ำเหมือนกันครับ ต้องแยกกันก่อนครับเส้นบางๆกั้นอยู่คำว่าเซอร์กับคำว่าสกปรก แยกกันดีๆนะมึงมันใกล้กันมาก มันยากแยก ไปแพ้ทางผู้หญิงขับรถได้แต่ถอยรถจอดไม่เป็นน่ะสเปคเลย กูแถมให้อีกคำหนึ่งแม่งเปิดไฟเลี้ยวไม่เป็นด้วย จะเลี้ยวไหนแม่งเลี้ยวเลย ตามใจฉันไม่ได้สิวะ ไม่ได้บูลลี่ครับบางคนเฉพาะบางคนแล้วกันไม่ได้บอกทุกคนเป็นนะฮะอย่าใจร้อนใจเย็น ไป เมียน้อยคือผู้หญิงที่ดีที่สุดที่ผู้ชายเพิ่งมาค้นพบภายหลัง ไม่เอาสิ <laughs> บางคนโต้เลยว่าผัวใหม่คือผัวที่ดี ก็โต้ไปโต้กันมา ไม่แนะนำเลยนะฮะการมีเมียน้อยแนะนำให้เมียมีเยอะ <laughs> ให้มีเมียเยอะดีกว่าบ้าเหรอ ยังไงก็ไม่ควรมีให้เขาจับได้ ไม่ใช่แบบนั้นครับไปเป็นคนชอบซื้อต้นไม้มาปลูกมากแต่ไม่โตสักต้น ไม่ได้เป็นห่วงเรื่องโตไม่โตเป็นห่วงแล้วมึงรดน้ำต้นไม้ก่อนหรือเปล่า เน้นซื้อไม่เน้นดูแลอย่างเงี้ยเหรอ เหมือนความรักเงี้ยล่ะ เน้นมีเยอะเน้นมีไว้ครอบครองแต่ไม่ดูแล แม่งเอ้ยหยดลงหินทุกวันอยู่ดีหินแชร์เพลงแฟนเก่าคนโปรดอะไรกันครับเนี่ยน้ำงง มึงโปรดกันแล้วมึงเลิกกันทำไม มึงจะรักกันปานแหกอุดมมึงก็ไปเลิกทำไมวะ ของเก่าไม่ควรจะ return รีไซเคิลมึงเข้าใจปะ มึงเป็นพ่อค้าของเก่าไงสัตว์ ไม่ไปตลาดขายของเก่าวะ แม่งไม่รู้ซะแล้ว โสดเฉยๆก็ว่าเหงาแล้วนะแต่นี่โสดแบบที่ทุกคนนึกว่าเรามีแฟนแล้วอ่ะเหงากว่าเดิมอีกฮ่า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  หนักสุดคืออันเนี้ย คุยกับกูนิดนึง ถามกูก่อนกูมีหรือเปล่า มีแฟนเหรอมีสติเนี่ย ก่อนจะเปิดใจอ่ะเปิดการแจ้งเตือนของกูเนี่ย จอบอจบนะ บรรยากาศเย็นๆแบบนี้เธออยู่ที่ไหนอ้ออยู่กับเขา แล้วเราอ่ะเปลือก <laughs> โหเหงาเชื่อเลยมึง เย็นไม่พอเย็นแบบเหงาๆซีดๆอ่ะ เย็นแบบหม่นๆอ่ะตุ่นๆฟิล์มนัว อีอย่างวันนี้ เหงาแบบไม่มีใครคิดถึงอ่ะ เหงาแบบหมานอนหน้าเซเว่นอ่ะ คือไม่ได้บูลลี่น้องเขานะครับแต่รู้สึกว่ามันเหงาแบบนั้นอ่ะ ก็สวยแบบสับอยู่นะ สับเพสับตา อันนั้นปวดน้ำปะวะ อ๋อแผ่เมตตา มันก็สวยแบบสับอยู่นะสับประหลาด มันก็สวยแบบสับอยู่นะสับตีนแตก สับปะเลอ สับปะริวารานี้ มาทุกอย่างมาทุกบทสวดไอเวนมึงไม่บอกกูดีๆบ้างหรอก อากาศแบบนี้คิดถึงตอนอยู่ลาสเวกัสเหรอฮะลาสหลุมแก้ว ลาสบุรี ลาดพร้าว พอใจนะ สำหรับใครอยากเล่นก็เอาเต็มที่เลย คอมเมนต์เล่นได้นะฮะ ไปถึงผู้หญิงคนนั้นเขาจะมีผัวอยู่แล้วถ้าผมจะรักผมก็รัก ผัวเขาไม่เกี่ยวสักหน่อยมันเป็นเรื่องของเราแค่สองคนจริงเปล่า เดี๋ยวมึงก็โดนไป3คนแน่นอน ถ้าเขามีปืนอยู่แล้วมันก็เป็นปืนของเขาอ่ะแล้วมึงเกี่ยวอะไรอ่ะ เก็ตไหมฮะ แค่2คนจริงแต่เขามี2หมัดนะมึง หอมจะรัวใส่มึงด้วย ไปไม่อยากใช้เหตุผลแล้วอยากใช้อารมณ์อยากสะใจอยากใช้กำลังด้วย แม่ง บางทีใช้เหตุผลนะต้องดูสติปัญญาเขาด้วยนะว่าพอมีการใช้เหตุผลหรือเปล่า เหมือนแรมแม่งไม่พอไอ้สัตว์ ลำพังใช้จำเรื่องชีวิตของมันก็ยากนะ หงุดหงิดอยากคุก พอใจยังอยากได้สักฝุ่นนะฮะ แวบหนึ่งก็อยากแกล้งผีเข้าและอาละวาดขั้นสุดให้สมกับที่ต้องอดทนอัดอั้นมานานน่ะ เข้าใจดีครับ เข้าใจที่ว่าบางทีอ่ะการอดกั้นน่ะมันทำให้รู้สึกมันดีขึ้น แต่กูอาละวาดหรือกูพูดออกมากูสบายใจเว้ย กูเน้นอาละวาดแม่งเอ้ยกูไม่สนแม่งละ หงุดหงิด อก เหมือนเมื่อกี้เลยครับสตอรี่ลงรูปเพื่อให้หวานใจชมสรุปทุกคนชมกูหมดยกเว้นหวานใจ หวานเจี๊ยบปะล่ะ ดีนะมันไม่พูดอะไรมันไม่ด่าก็บุญไรเวน คือทำสวยให้มันเห็นทำตัวดีให้มันเห็นแต่บางทีมันไม่เห็นน่ะแต่คนอื่นเสือกเห็น แล้วไงต่อรู้ปะแล้วเสือกขึงแม่งเอ้ย เจอคำพูดหัวหน้างานแบบว่าคุณไม่ใช่หมอลาไปเยี่ยมก็ไม่ได้ทำให้ญาติของคุณหายป่วยต้องตอบยังไงดีอ่ะ สั้นๆนะเสือก เดี๋ยวกูรอมึงมั่งนะรอญาติมึงป่วยแล้วกูจะพูดแบบนี้กับมึง เป็นหมอเหรอ แม่ง เอาตัวเองมาที่ตั้งสุดนะบอกตรงนะผมเจอคนพูดอย่างนี้นะผมแม่งลาออกนะพูดตรงแรงๆแม่งเลย ฝ่ายเอ้ย แม่งชีวิตคนมีครั้งเดียวแล้วก็กำลังใจอ่ะมันมีแค่ไม่กี่คนหรอก มึงก็เสือกรู้ดีชิบหาย ไปมีใครเคยวิจัยไหมคะว่าทำไมเวลาไม่มีเงินครีมต้องหมดของสำคัญสักอย่างต้องพังหรือหายมันเป็นปริศนาที่หนูอยากได้คำตอบจริงๆนาซาช่วยหนูด้วย นาซาก็พาเขากลับมาไม่ได้ฮะเงินน่ะ แม้แต่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็หาคำตอบสูตรนี้ไม่ได้หรอก จริงๆสตีเฟนคิงมาช่วยก็ไม่ได้ กล้องเจมส์เว็บก็ถ่ายไม่ได้หรอก เพราะอะไรรู้ปะกูก็เป็น ปริศนาหาฟ้าแลบปะเนี่ย แป๊บๆเลยไป เอาละฮะเป็นอย่างไรกันบ้างกับ EP นี้ฮะอาจจะมีความตึงเครียดอะไรบางอย่างเพราะว่าข้อความในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วก็มีความแบบ มีความ alert มีความ toxic หลายๆส่วนครับผมเข้าใจดีทำให้การคิดแคปชั่นหรือว่าการพูดคุยมันดูไม่ค่อย smooth หรือไม่ได้ค่อย relax นะครับฉะนั้นใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราแล้วก็อย่าลืมครับคอมเมนต์ใต้คลิปมีอะไรติชมแนะนำปรับปรุงนะครับแนะนำมาได้และแท็กคนที่คุณรักใต้คลิปนี้เพื่อเขาจะได้มาดูพร้อมคุณแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณรักจะได้ดูคอนเทนต์นี้พร้อมกันนะครับผมไปแล้วฮะขอบคุณมากๆจริงที่มาดูคลิปนี้กันนะครับ ไป